โอเคครับ ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มฮาคิเกาะนะครับ เกม Blox Fruits วันนี้เราก็จะมาสอนฟาร์มฮาคิเกาะให้มันเต็มตัวกันนะครับ ฟาร์มให้มันโหดขึ้นให้มันถึก ให้เราไปตรงที่มอนมันเกิดนะครับ ที่มันตายแล้วมันเกิด ให้เราเครื่องฮาคิ เราจะใช้ดาบหรือว่าขาซันจิหรืออะไรก็ได้นะครับ ให้ตีมันนะครับ โดยการใช้แอป auto click หรือแอป macro อย่าใช้ skill ของผลปีศาจนะครับ มันจะไม่เพิ่ม ให้เราเลือกมาสักอย่างหนึ่งครับ สมมติเราใช้รองเท้า เราก็กดใช้นี่ครับ auto click กดไอ้ตรงนี้เอาตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ตรงนึงแล้วก็เปิดไปครับ ให้มันตีเอง แค่นี้มันก็จะฟาร์มให้เราไปเรื่อยๆนะครับ มันจะฟาร์มฮาคิเกาะให้เราไปเรื่อยๆจนฮาคิเราเต็มนะครับ ผมเล่นมาแค่ประมาณ 5 วันนะครับเวล400นี่นะครับ ฟาร์มฮาคิเกาะแล้วก็รอให้มันเกิด อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวฮาคิคุณก็เต็มเอง ใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำคลิปหน้าผมจะถ้าเกิดถึง 20 ไลค์ผมจะแจกผลไม้ปีศาจผมจะไปสุ่ม ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ